โอเคครับมา ก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยผมมาครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Ace Combat เจ็ด นะครับผม อ่า เป็นเกมแนวเครื่องบินนะ เกมแนวขับเครื่องบินรบนะครับผม มันเป็นเกมนานแล้วแหละ อ่า แต่ว่าผมแบบว่าคิดถึงนะห่างหายจากเกมนี้ไปหลายปี ตอนนั้นเบียวมากเลย อ่า มาก็เลยแบบว่ากลับมาเล่นสักหน่อยนะ ผมจะรี mission ใหม่หมดเลยนะผม แบบรื้อฟื้นเลย ลืมไปหมดแล้วว่าเล่นว่าเล่นยังไงอ่ะ เดี๋ยวเราไปแบบ ไปเราไปแบบว่าไปดูในเกมกันเลยครับผม เอ่อระดับเป็นผมขอเป็น normal ก่อนแล้วกันนะ เพราะผมลืมหมดละ
空が何色かっての、
สีของท้องฟ้ามีความหมายพิเศษอะไรกับคุณบ้างไหม
あんたには大事なことかい？
สำหรับฉันแล้วมันส่งผลอย่างมาก
私にとっちゃ間違いなくそうなんだ。
มากจริงๆนะ
心に目指す空の色、
เมื่อฉันหลับตาลง ท้องฟ้าในความฝันของฉัน
私のは
ช่างลึกลับเหลือเกิน
ダークブルーだ。
รักกู Ace Combat เจ็ด เสียงพากย์ไทยโดยหมีมีของ นักบินเป็นอาชีพที่สืบทอดกันมาในครอบครัวของฉันถึงสี่รุ่นการบินอยู่ในสายเลือดของฉันเลยล่ะ
複葉機の時代からよん世代ずっと飛び続けてきた家系に生まれた。だがじいちゃんは
ถึงอย่างนั้นคุณปู่ก็ไม่อยากให้ฉันเข้าร่วมกองทัพอากาศอยู่ดี
私を空軍に入れようとしなかった。
เขาหมดศรัทธาในระบบป้องกันภัยทางอากาศของเอเชียตั้งแต่วันที่พ่อของฉันเสียชีวิตในสงคราม
父さんの戦死のことでじいちゃんはオーシア空軍を信じてなかった。
แต่รู้อะไรไหม
だがな、アビー、
ฉันอยากให้คุณได้เห็นว่าข้างบนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง
お前にも目にしてほしいんだ。あの上の方、
ล่องลอยอยู่เหนือเมฆท้องฟ้าสีครามของชั้นสตราโตสเฟียร์
成層圏の青黒い空を、
ไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการได้อยู่หลังพวงมาลัยและมองเห็นทิวทัศน์จากห้องนักบินอีกแล้ว
その手で自由に操縦するコックピットから。だがな。
ดูมันสิ คุณปู่ได้โยนแมกกาซีนที่มีบทความอยู่ข้างในมาให้ฉัน
じいちゃんが放ってよこした雑誌にはこう書かれてた。とうとう戦闘機が無人化されようとしている。
ข้อความดังกล่าวได้ระบุไปว่าเครื่องบินรบไร้คนขับไม่ใช่ความฝันที่เป็นไปไม่ได้อีกต่อไปแล้ว
今に自分の手で操縦桿を握る人間なんていなくなる日が来る。
ในไม่ช้านักบินที่ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าจะกลายเป็นเพียงแค่ความทรงจำที่เลือนลาง
こいつはいかんぞ。
ฉันมองไม่เห็นว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้น
よくないな。
知ってるかい？
จากเรื่องนั้นเลย รู้อะไรไหมกลางทะเลทรายทางทิศตะวันตกของที่นี่มีเครื่องบินจำนวนมหาศาลจากสงครามโลกครั้งที่แล้วอยู่
西の砂漠のただ中に前の戦争で使われた飛行機どもが眠ってること。
บางส่วนถูกเก็บรักษาไว้ในสภาพแวดล้อมพร้อมใช้งาน
大事にモスボールされた機体もあれば、
แต่ส่วนใหญ่เป็นเพียงกองเศษเหล็กขึ้นสนิมที่รอการถูกนำไปทำลายเท่านั้นคุณปู่สนิทสนมกับผู้ดูแลอาคารมาก
すっかりジャンクにくたばり果てたやつもある。管理人はじいちゃんのことはよく知っていて、
เลยได้เอาอะไรต่อมีอะไรหลายอย่างโดยไม่ต้องถามไถ่อะไรเลย
ジャンクの方から少しずつ引き出しても何も言わなかった。
และนั่นเป็นวิธีที่เราได้ชิ้นส่วนมาสร้างเครื่องบินของพวกเราเองเมื่อฉันพูดว่าเรา
そうして飛べる機体を組み立てようとしたんだ。私とじいちゃん。
ฉันหมายถึงตัวฉันคุณปู่และเพื่อนร่วมรบเก่าของท่าน
じいちゃんの昔の戦友たちの手で。
ฉันเริ่มต้นอาชีพด้วยการทำงานร่วมกับคนแก่เหล่านั้น
私は年寄りたちの間で口が悪くなり、腕を鍛えられ、
พวกเขาได้สอนทักษะต่างๆและเรื่องตลกหยาบคายให้ฉัน
けれど古つわものらの老眼ひどく、
แต่เนื่องจากสายตาของพวกเขาเริ่มเสื่อมลงและอะไรต่อมีอะไรนั่น
結局ほとんどを私の手でこなすしかなかった。
สุดท้ายแล้วฉันก็ต้องลงมือทำอย่างเองทั้งหมดอยู่ดี
操縦の練習機を借りた飛行場で、
ฉันอยู่ที่ลานบิน กำลังฝึกบินอยู่และฉันก็เห็นมัน
そいつを見た。無人で飛ぶ実験機だ。
โดรนต้นแบบ มันไม่ใช่เครื่องบินสักเท่าไหร่หรอกออกแนวเหมือนถังขยะติดปีกซะมากกว่า
ヨタヨタして出来の悪い模型飛行機みたいな代物だった。
หัวเราะไปเถอะเด็กน้อย
侮っちゃいかん。
เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ
技術の進むスピードを侮るやつは
ถ้าคุณตามไม่ทัน
あっという間に置いてきぼりを食っちまう。
มันก็จะทิ้งคุณไว้ข้างหลัง ใช้เวลาหกปีแปดเดือนกว่าจะทำให้เครื่องยนต์นั้นใช้งานได้และหลังจากนั้นอีกปีครึ่งเราก็ต้องใช้เวลาอีกกว่าจะปรับสมดุลของโครงสร้างเครื่องบินได้ลงตัวสักที
ろくねんとはちかげつかけてエンジンに火が入った。それからまたいちねんはんと少々、機体のバランスを完璧に近いところまで持っていった。
ฉันโตจากเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆกลายเป็นแบบอืมก็ยังเป็นเด็กผู้หญิงอยู่ดีแค่โตขึ้นมาเท่านั้นแหละ
私は小娘からもうちょっと年のいった女になってたさ。そして一人ぼっちにも。ああ、
ไม่ว่าดวงวิญญาณของคุณปู่และเพื่อนๆของท่านจะไปอยู่ไหนก็ตาม
じいちゃんと戦友たちの魂がダークブルーに染まった空の上の安らかなところにありますように。その日が来た。
ฉันก็หวังว่าพวกท่านจะอยู่ในที่ที่ดีนะ แล้วสุดท้ายนั้น ฉันก็พร้อมที่จะทำลายกำแพงเสียงแล้ว
こいつで音の壁をぶち破るんだ。
เครื่องบินลำนี้ทำได้เพียงแค่บินขึ้น
ただ飛び上がって加速し
เร่งความเร็วและทะยานขึ้นไปเท่านั้น
上昇するだけのマシンだ。
ฉันจึงบินขึ้นไป
私は上昇する。
ตรงขึ้นไปทะลุเมฆ
まっすぐに高度を上げ、雲海を突き抜け、
สูงขึ้นไปบนท้องฟ้า
空の上の方へ。
สีคราม
ダークブルー。その入り口まで来た時、
ฉันเกือบจะเอื้อมมือไปแตะมันได้แล้วจากนั้นฉันก็เห็นมัน
オーシア空軍の戦闘機が見えた。
เครื่องบินรบของโอเซียเหมือนว่าพวกเขากำลังตามหาอะไรบางอย่างอยู่
何かを追っかけてる。その時気づいた。
แล้วทันใดนั้นโดรนพวกเขากำลังไล่ล่าสิ่งนั้นอย่างสุดกำลัง
この連中が追ってるのは無人戦闘機だ。
นั่นน่ะต้องรับแรงจีหลายเท่าเลยนะโอ้โห
G をかけ放題。ちくしょ
ไม่เคยเห็นอะไรเคลื่อนไหวเร็วขนาดนั้นมาก่อนเลย
う。なんて運動性能だ。無人機の上にバラのマークが見えた。
มีรูปดอกกุหลาบวาดอยู่บนนั้น ตราสัญลักษณ์ของเอลูเทีย
エルジアの国章。
แต่ประเทศนั้นอยู่ห่างจากที่นี่ไปหลายทวีปเลยนะ
だが海の向こう、別の大陸の国じゃないか。
แย่จัง ถ้าเราติดตั้งระบบ ไอ เอ็ม เอส ระบบระบุตัวตนผู้ส่งและผู้รับแทนเจ้าเครื่องบินไว้นี่นะตั้งแต่แรก แล้วก็น่าจะออกแบบให้เลี้ยวได้ด้วยนะ ภารกิจที่หนึ่ง โจมตีชาร์จ ทุกคนอยู่ที่นี่เหรอ
集まったか。
โปรดใจเย็น
落ち着いてくれ。
ฉันบอกให้ใจเย็นไง
静かにしてくれ。
พวกคุณทุกคนมีบทบาทสำคัญในการช่วยรักษาสันติภาพในยูเซียนในฐานะ
諸君らは国際停戦監視軍の一員として、今日までこのユージア大陸の平和を維持してくれてきた。
สมาชิกของกองกำลังรักษาสันติภาพแห่งสหภาพระหว่างประเทศจนถึงวันนี้
今日先ほど我が国際停戦監視軍のレーダーサイトが
ก่อนหน้านี้สถานีเรดาร์ของเราแจ้งว่ามีกลุ่มเครื่องบินไม่ทราบชนิดกำลังเข้าใกล้มา
接近する所属不明機群を通報してきた。
ระบบสื่อสารล้มลงทันทีหลังจากนั้นทำให้เราสรุปได้ว่าพวกเขา
直後、当該レーダーサイトからの通信が一切絶たれた。所属不明機による攻撃を受けたものと判断する。
ได้โจมตีสถานีดังกล่าว
任務を伝える。
ภารกิจของพวกคุณก็คือ มีความเป็นไปได้ว่าข้อตกลงหยุดยิงที่กูเซียนอาจจะถูกทำการละเมิดเป็นครั้งแรกในรอบหลายทศวรรษณวันนี้กองบินฐานทัพอากาศกอเกฟ
このユージア大陸における停戦協定が十数年ぶりに破られた可能性がある。国際停戦監視軍フォートグレイス基地飛行隊は
สังกัดกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอินเดียได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมขั้นสูงสุดสมาชิกทุกคนที่ได้รับคำสั่งให้ออกปฏิบัติการให้บินไปที่นั่นโดยทันทีค้นหายานบินปริศนาจากนั้นให้ใช้อาวุธของพวกคุณล้อมพวกมันและบังคับให้พวกมันลงจอด
本日をもって銃警戒序列に移行。出撃命令を受けた隊員は当該地域へ緊急飛行し、所属不明機の発見、捕捉、威嚇射撃をもって強制着陸せしめよ。もし敵から反撃を受けた場合は、
หากฝ่ายตรงข้ามโต้กลับพวกคุณจะต้อง
その時には。
นั่นมันอะไรอ่ะ
爆発か。
ควัน
煙が上がってるぞ。
เรากำลังถูกโจมตีพบเห็นเครื่องบินไม่ทราบชนิดจำนวนมากบินอยู่เหนือศีรษะอะไรนะเป็นไปได้ยังไงคลังเก็บน้ำมันทางทิศเหนือถูกทิ้งระเบิดแล้วมีผู้บาดเจ็บหลายรายระดมพลทุกหน่วยขึ้นบินและกำจัดยานบินปริศนาที่โจมตีฐานซะ
スクランブルだ。各機は直ちに離陸し、当基地へ攻撃を行う所属不明機を排除せよ。これは訓練ではない。
นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อมขอย้ำนี่ไม่ใช่การฝึกซ้อมโอเคครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมเรียบร้อย เริ่ม mission ละ mission แรกมันล็อกให้เราเล่นอันนี้นะจริงๆแล้ว แรกๆเออนี่เครื่องนี้มั้งผมยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะ แบบว่าเคยเล่นจบไปแล้วแต่ว่า re mission มาใหม่หมดเลยผมขอเช็คเครื่องก่อนหาเครื่องถูกใจก่อนครับแรกๆตัวนี้ใช้ได้ เอ สิบห้า ซี ครับผม เอ สิบห้า เจ มันต่างยังไงวะออกหน่อยสวยนะมีทุกรุ่นเน้น speed ไม่น้อยจังเลยกระสุนกระสุนกันไม่ยนก็จริงแต่ว่ากระสุน missile น้อยมากนี่เน้นทิ้งระเบิดแน่เลย เอ สิบหก ภาครัฐ ซี เอ เอ สิบหกลูก จี บี สิบลูกทำไม missile น้อยเดี๋ยวผมไป เอฟ ยี่สิบสอง เลยวะแต่งไปแล้วเออเราไป เอฟ ยี่สิบสอง เลยก็ได้นะเปิดมาถ้าเราแบบว่าไม่เน้นจริงจังเน้นสนุกนะผมใส่ของไว้แล้วอ่ะแบบว่าไม่ไม่อยากแก้มันนะ เป็นแบบว่าแรกๆ เฮ้ย แต่งลำนี้ด้วยเหรอวะ เอ สิบ ซี ถือว่ากลางๆนะสมดุล โอเคเราผมไป เอฟ ยี่สิบสอง เลยแล้วกันครับ ง่ายๆเขาแต่งไปแล้ว ตาม นี่จะเป็นภาคพื้น นี่เป็นลำเดียว นี่ยิงปุ๊บ กระจายออก เอ พี โอเค เรามีหมดทุกอย่าง เรามีวิทไซสามอัน ยิงภาคพื้น กับกระจาย กับยิงรวม ตอบเรียบร้อย ใส่เรียบร้อย สกิน กินด้วยผมลืม อันนี้แบบเปล่าๆ แบบสกินแบบฟ้าฟ้า สีฟ้า ก็สีฟ้านะ ดูว่าโล่งตาดิ โอ้ เฮ้ยอันนี้แบบ นั้นเลย อันนี้แบบว่าเหมือนของต่างประเทศเลย ของกองทัพสหรัฐ อันนี้ก็ใช่แล้วกองทัพสหรัฐเขาใช้สีนี้วะ หรือเปล่าวะ หรือใช้สีแรกวะ มันเหมือนกันหมดเลยอะ มีแค่แบบว่าตรงหางเครื่องที่เปลี่ยนนะ ผมขอไปใช้อันนี้ดีกว่า แบบว่าแตกต่างกันหน่อย โอ้ยเท่นะ คอนิก คลินิก เอาสีนี้แหละ ใส่ไป เออ setting weapon ก็ setting part ก็มีหมดแล้วใส่แล้วด้วย โอเค เริ่มเลยแล้วกันครับ
機体の準備が整った。滑走路手前で待機せよ。
レーダーサイトは依然沈黙。
スクランブルだ。早く空に上がれ。狙い撃ちされるぞ。何が起きた。
爆撃機が飛来、地図は不明。
出るぞ。早く滑走路を開けろ。
明治隊滑走路へ向かえ。ゴーレム隊テイクオフ。スカイキーパーとのリンクは完了。明治隊の離陸急げ。
แม่เรามาแตกต่างจากเพื่อนเลย เด่นอยู่คนเดียว
トリガー、君のコールサインは明治ツーだ。
โอเคครับเช็คปีก ขึ้นลง โอเค
明治ツー、離陸を許可する。事態は逼迫している。
take off
下が
ออกตัว
君の確かな腕が必要だ。
บินขึ้น วู
カウンセル
้
悪いがさっさとそいつを上げて。
明治ツー、高度制限を解除。グッドラック。
港湾設備もひどくやられている模様。
これ以上の被害を出すな。
โอเคลดความเร็วลง
食い止めるぞ。明治ツー、お前は明治ワンとエレメントを組め。各機ビジネススタートだ。
ดีซูข้างหน้า
了解。
ゴーレムフォー了解。
ขึ้นด้วยความเร็ว
こちらエーワックススカイキーパー。
ผมละอากาศเป็นใจ
侵入した所属不明の爆撃機を全機撃墜せよ。
โหดูไม่รู้เรื่องเลยอะ
爆撃機の数は多くない。先の攻撃でレーダー設備を広くやられた。
ผมไม่ใช่ว่า นักบินหรืออะไรนะ แต่ว่าแผนมันแบบว่า
各機の奮闘を期待する。
ถ้าขับจริงๆนี่ต้องไปกี่ปีครับเนี่ย ถึงจะ
トリガー、
รู้เรื่องหมดเนี่ย
ここからは俺と一緒に動いてもらう。
ดีซูข้างหน้า
エレメントとはそういうもんだ。
ลดความเร็วลง ล็อกเป้าหมาย
目標の敵爆撃機を探すな。
โอเค ซ้ายยิง
よし、爆撃機を見つけた。
ไม่ร่วง
トリガー。
นัดอีกนัดหนึ่ง
お前は
โอเค เป้าหมายร่วงแล้ว
出たくてな。敵爆撃機の撃墜を確認。いいぞ、明治。やるな、明治。よし、トリガー、レーダーを切り替えろ。敵を探す。
มาอยู่ข้างหน้าครับเร่งความเร็ว เปลี่ยนมุมมองก่อน แผนที่ลง
いいぞ、見つけた。いただこう。
นี่ดีกว่าครับ เท่ว่ะ อยู่ข้างบนนู้น
随分高いところを飛んでるな。向こうの高度まで行くとしよう。こいつには護衛機がついている。注意しろ。
เอาเร็วล็อกเร็วล็อกเป้าล็อกเป้าสองลูกไป เรียบร้อยร่วง หันลำกลับครับหันลำกลับ ล็อกเป้าหมายสองลูกไป เรียบร้อยร่วง ไปครับหมายต่อไปครับ โอเคศัตรูดาวหมดแล้ว เคลื่อนพลต่อครับผม สนุกว่ะไม่ว่าจะกลับมาเล่นกี่ครั้งก็สนุกเหมือนเดิม
トリガー、特殊兵装を使え。
ลดความเร็วเอียงข้าง เร่งความเร็วครับนิดนึง มาอยู่ข้างหลังมัน
特殊兵装の方が楽にやれる。
บึ้มไป โดนแฟร์ว่ะ โอเค สองลูก เรียบร้อยล่วงไปซะ
撃墜。明治戦強敵だ。明治戦よくやった。だがまだ動きに無駄が多い。デブリーフィングで指導してやるから生きて帰れよ。スカイキーパー、こちら明治ワン。
ดูอยู่ฝั่งโน้นครับ ยิงแบบหล่อๆผมลืมเทคนิค backflip ไปแล้วอ่ะ ต้องใช้ไอ้
明治ワンとエレメントを維持しろ。勝手に動くなよ。明治ワン、お前は明治
อันนั้นเล่นอ่ะ ใช้จอยเฉพาะของเครื่องบินเล่นนะผมจะทำง่าย
ゴーレムツー、エレメントを維持。
了解。隊長の配慮は私が守る。
理由じゃない。
โอ้ยโอ้ยพลาด
敵が二人だ。
กลับลำใหม่
こちらエイチキュー、交戦中の機体に出現。敵に不時着はいるか確認せよ。
เฮ้ยผมปล่อยทำไมเนี่ย
忙しい俺に。チンキ、俺を手にあげるんだ。
เรียบร้อย เออ ไปเลย ล่วงซะ ไปศัตรูตัวเดียวก่อนฝั่งโน้น ตัวนั้นมันยังอยู่ไกลอยู่ ได้ไหม ล่วงไป ไม่โดน เออเรียบร้อยครับ
敵撃墜を確認。
ตัวที่เหลือให้เพื่อนจัดการไปครับ
一瞬が仲間の生死を分けることがある。研ぎ澄ませ、迷うな。
了解。
ไงเป้าหมาย มาเรา สี่ลำ มี เครื่องบินคุ้มครองอยู่ทั้งหมดสี่ลำเหมือนกัน เครื่องบินคุ้มครองมันก่อน เฮ้ย อืม เออโอ้โหยังได้อยู่ ยังได้อยู่ แม่เทคนิคนี้มันได้แต่ใดมา โอ้โหเว้ยยังจำได้เว้ย โอ้โห อย่างเท่อะเมื่อกี้อะเอาดิ ถึงจะไม่แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ backflip นะ แต่ว่าได้อยู่ หันเครื่องอย่างรวดเร็วอย่างนี้ แล้วก็เอียงข้าง โอ้โห
一度の出撃で実力などわからん。
สุดจัดปะ
手柄などと欲張ったことを考えるな。ただ生きて帰ればいいんだ。
隊長の意見に賛成です。
ใช่ complete แล้วครับผม
こちらエイチキュー。
ที่ผมกลับมาเล่นก็เพราะว่าไอ้ปีหน้าเนี่ย ไอ้ปีนี้ดิ เออ ไม่รู้ว่าปีนี้หรือปีหน้านะ เขาจะเอาแบบว่า Ace Combat แปดเข้ามา อยากเล่นอ่ะ ก็เลยบอกว่า มาเล่น Ace Combat เจ็ดก่อน คิดถึง ยังสนุกเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเล่นกี่ครั้ง
エルシア王国王女ローザ・コゼット・ド・エルージェです。国民の皆さん。
คลิปเลย
基地が被った損害は現在確認中だ。分かっているのは停泊中の空母アルバトロスが撃墜されたこと。来週、ユージア大陸各地に駐留していた国際停戦監視軍の他の基地も同様に襲撃を受けた。詳細。
จบแล้วครับ โอเค ถ้าเรากด next mission ต่อไปเนี่ยมันคือไป mission สองนะครับผม โอเค งั้นผมจะตัดเป็น mission ไปแล้ว เพราะว่ามันมีทั้งหมด ยี่สิบสอง mission นะ โอเค mission นี้ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับผม ไป สำหรับคนที่ชอบแล้วผมก็อย่าลืมกดไลค์นะผม แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะ บายครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า สวัสดีครับ ไปแล้ว
I guess I'll never know.